คนเด็กน้อยดินอยู่แม่อันแกบ้านฮั่นพอมาบ้านนั้นว่าเห็นแล้ว ชวนนำจุกเจะอยู่นี่ฮืนเก่าอยู่นี่ นะเอานะไปเอาข้าวมันมาตักรถ ตักรถลาแล้วมาเอาโคมามาท่องเบิ้งเอิญเอิญช้ำคือ
หอนอนหอซิงเบิ่งอายมา จึงจึงจึงก็จิจะจิจะมา
แล้วเอื้อยอีนกน่ะโทรบอกแล้วโทร
แล้วตัวนี้บ่เห็นเห็นกัน
ผู้นี้เราได้ซีนผู้นี้เราได้อัน
เออได้สิ
มะเคาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โมทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ อ่าคลิปนี้สาวนกจะให้ทุกคนได้เบิ่ง พ่อบุญไทยแล้วก็บ่าววัดเพิ่นออกมา
ให้เงินเอาเงินให้แหละ
เออ บุญรอดบ่ได้นุ่งทรงเออ
คนที่อยู่ว่าหันหลังเนาะคนที่หนำ อืมเดี๋ยวไปขึ้น
นุ่งทรงเด้อ สบายดีอีพ่อ
อืมหน้านี่ไปเนี่ยแต่ก็ไปแน่แล้วก็เอาเอาเข้าเนี่ยไปไปแล้วนะไปเนี่ยไปนี่ไปจำเนี่ยนะเขาก็ไปบ้านคุณเขาชาคมแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโลเลาะขึ้นที่น้ำได้อ
โอ้ ขี้ฝุ่นงานกรุบเลย โห
แล้วนี่อ่ะทางรุดก็ได้
ยังบุนุ่งทรงเลย นุ่งทรง
อืม
ไปที่นำดีกว่า
ปันนุ่งเอาลูก
อื ม ลุงลุงลุง อืม
เมอีนกคายคิด
อืม
คุยแล้ว
ปะห้อยเขาเห็นปะห้อย
พุดไว้นี่
นุ่งไว้นุ่งไว้
มุมไว้
อืม
เอ้ย
เนี่ย
สุดยอดเก่งๆนุ่งชงแล้ว บ่นุ่งทรงเขาบ่ให้เขานำ
อืม
เนาะ
อืม นี่ไง
เออแสดงออกมาแต่สองคนเนี่ยนี่ มาแต่สองคนนี่
คนนี้แหละ
เออหากันได้หยังได้ออกมาน่ะ
แต่ที่กินผ่าน
เออซินฟาน
เออ
เออ
เรามันโหมันกินเนี่ยโทอันนี้อีบุญเกียนเนาะ
แก้วอีกจึกอีกแก้ว
เอออีจึกเนาะไม่แม่นไอ้แก้ว
ไอ้กี่แก้วติ
เออที่แก้วเรามามักเอาเรามามักที่ชิ้นหมูหัน
เออ
ชิ้นหมูให้ว่าจีย่างไว้นี่เลยช้ามืออีออกมามาเอาอ่า
เออ
กินไออีแก้วว่า
ชิ้นผ่านเราเมียบอกกินผัวก็บอกกินลูกก็บอกกินอีก
ชิ้นพันว่าบ่เอา
เออ
เรามากินที่ชิ้นหมูหัน
ชิ้นหมูหันอาย
เราเรากินซินหมูเนาะ
อืม
อยากกินชิ้นหมูว่าอยากกินอายหันบอกว่ากินที่ชิ้นหมู
ชิ้นหมูนี่ในไออะไรฮือ โทรศัพท์จะละแกนจะละแกนจะละแกนนะอันชิ้นหมูนะ
อืม อืม
ตัวเยี่ยวอันอันนี้พวงหนึ่งอันนี้พวงหนึ่งจะละพวงกับตับตับเดี๋ยวมาเบิดเลยปะอันนี้อยากไว้นี่มาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ชื่อหัวเด้ชื่อไฟอันไฟหักนะโน่มันจิ้วมันกระชาก มันกระชากอ่า มันมันเบิ่งเบิดแต่ไฟเบิดเอาไปชากบ้านหันเต็มมาปะไว้กุมเฮิงกุมต้น
อยากได้หัวซักอันเบ็ดเสริมนั่นติ
บ่เป็นหัวนะ
ก็ว่าเนี่ยคนลาวเขาเอิ้นอันเบ็ดเสริมหรือ power bank
อืม
เฮานอนเฮาซิงเบิ่งอายมา จึงจึงจึงก็จิจะจิจะมา
แล้วเอื้ออีนกน่ะโทรบอกแล้วโทรกัน
แล้วตัวนี้บ่เห็นเห็นกัน
เออ
ว่าก็อยู่ลูกชายก็อยู่เฮิงโทรบินไปมาตกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็บ่มาก็บ่แก้มเที่ยง
เมียจากคุณพ่ออยู่คนโทรไปติดน้ำแล้วเอื้ออีนกโทรมาที่อยู่นี่เขาจะโทร
เออ โทรบินมาเลยหนู
บินมา
เออคักขนาดหนู
อืมพักขนาดอยู่โตอยู่อ้วม
บินไปบิน
อืม
อยู่อ้วมไปอันบ้านเฮือนนั่นแหละโตบินมา
เออโทรบินเลยหนูคักขนาดหนู
มี หากมีบีกโอ้
คันเฮามีปีกคืออันเฮาโทรหากันนี่แฮคักหนู
โอ้
เออแล้วแม่นกย่างเด้
เนี่ยบ่มาหรอก
อีมุกกับอันอีนุ่นนี่น่ะ
อีนู่นก็บ่มาไปสองคนไปพุ่นแหละไปใช้กันยอด
ไปซักกะยอด เออ
ไปยอดแม่กับปู ไป ไปเพิ่ม
เอาปัดโทปละลมบักแห้ง
เออ ปะโทปะละ ลมบักแห้งๆ ปะโทปะละ มักไฟ เอาปะโทปะละมักไฟ บักเยอะๆ
ไปบาง
สาวลีสาวลี มักคอบ่ได้มานี่ เอ้ยไปอยู่หุ่น อันนี้แม่นบาวาดเอามา
ของนี้ของผู้บ่าวอาม่า
เออ บาบาวาดให้บ่ได้ติมักคอน่ะ
อืมไม่ได้อย่างไรที่ชินทาน
เอ อ ผู้บาวาดได้แต่ชิ้นฟัน
อืมชินทาน
เออ พอลูกพ่อเมียเราได้มะคอกับ
อาจจะมาขอมา
ซีน ได้
กินบ่มี
เออผู้นี้เราได้ซีนผู้นี้เราได้อัน
เออได้กิน
มะคอ เออเออ แล้วสดาจีเมื่อมื้อนี้
ไว้เมื่อวันนี้นะ
อันเมื่อแล้วเอามีหันแป๊บนึงออกไป
ก็ ที่มันที่บ่อยาก
บ่เอา โอ้มีบ่ร้อนกิน
ปะได้นี้
อืม
หน้าก็มาบักที่ มาบักนี้ที่กินนี้
ไปไปป้าเฮาไปหากินซีนอยู่ป้าเอาหนู
แต่ว่าบ่อยากบ่อยากกินไข่ ไข่มันควักทดกินแซ่บ
อืม
ไข่มัน
ไข่มันหมดแล้ว
หมดแล้วไปเมื่อว่าคือกะลาดปุ่น
ซื้อมาหมด อืม
ปุ่นมันโพ่นมันคือกะลาด
อืม
เป็นไข่ ไข่ได้กับแม่ได้
ไอ้บ่อยู่นะคิดเบิ่งไอ้บ่อยู่ไอ้ไปชอกเอาลูกเฮาไป
วันนี้เฮา
อืม
มักมีคนใส่เอา
อันแม่แม่มิดก็เห็นนี่นี่แม่มิดเห็นเขาบ่
บ่
ไปซะหนู
จักไปให้แม่แม่อีนิดเด็ก
อ๋อเห็นตายไปเลย ตามคนเด็กน้อยดินอยู่แม่อันแกบ้านฮั่นพอมาบ้านนั้นว่าเห็นแล้ว ชวนนำจกเจะอยู่นี่หืนเก่าอยู่นี่ นะเอานำไปเอาข้าวมันมาตักรถ ตักรถลาละมาเอาโคมามาท่องเบิ่งเอิญเอิญช้ำเกลือบ่เห็นเอิญตอบ นี่มา
อืม
อืม เดี๋ยวแม่อีบิดอะไรมันย่างไปก่อนไปฮอดก่อน ฮอดก่อนเราลำไปแล้วไปหาผัวหันอยู่นี่ที่มาหูอีกซึมแรงช่วยก็มาโอ้ ไปหาผัวหุ่น
ไปไปหาผัว
อืม
ไปหาผู้ใดผัวน่ะ
ไปหาผัวไปเบิ่งศีล
เออแม่แม่มิดน่ะ
อืม
เออ
แม่โตอีมิด
แม่มิดอัน
มันจังนั่งนั่งหน่อย
เออเบิ่งหาเบิ่งเด้
เอ้าไปกินนะ เดี๋ยวไปกินเก้งกับกัดมึงลูก
บ่เน่าเนาะ
มันนั่ง เออเกลือเอา กินเก้ง
มันมันบ่ได้เหม็นเน่าชิ้นแต่มันเหม็นเมี่ยง
มันยัง
<laughs> อมบ่จักชุบยาจักอมเมี่ยงปุกเอาแฮว่าเนาะ
หนักเลย อ่ะ เนี่ย กินน่ะ โอ้โหหนวดลมปักมีแห้งสุดตัว
คุ้มเลยนึงที่ไป ไปหาเอื้อยวันไปก่อน ที่เอาคุ้ม ยันที่ค่ำแล้ว
อืม
ยันที่บ่มีคมยวงไป
พอมีแล้วเหาะมาแล้วให้อีไปบ้านให้อีช้างอีบาท ไปชักทุนแรงโอ้ยออกไปลอกขึ้นที่นำ
อืม
เลยคนชื่อเดิมมามีคนชื่อเดิมเปเข้า อันอีลูกหันบอกว่าไปดีเดี๋ยวเอาเข้าเด้อ เอาเข้าอยู่อีลูกปะไว้หันเอาเข้าไข่เงี้ยวแบกไปข้าเจ้าบ่เอาเอาที่ไข่เงี้ยวกระละครึ่ง
นี่
นี่
แล้ว
ทำลูกอีนก
อืม
อีหากันเมื่อมื้อแรงนี้ เออใครอีเมื่อมื้อแรงนี้แล้วลูกอีตักไว้ให้เด้อเขาน่ะเด้อ
อืม อืมนี่นะเนี่ยมันมานี่เอามาแลงเนี่ยเป้ไปมาแลงนี่
แรงเลยก็ทอกอัน
ไปแล้วจนแรงก็มา
ทอกไว้ที่ตัวนี้แล้วก็เอาปอนที่
เลยติดตักเอาฮะ
เออเอออาบน้ำแล้ว
นี่ก็ตักเท่านี้ก็ได้
เออก็ได้เนาะ
อาบน้ำแล้วโอ้ อาบน้ำ
แล้วอันเฮือนเด้หากันขึ้นไปเบิ่งละ
บ่บ่ได้ไปเบิ่งเหรอ
ไปเบิ่งบ่
เอาก็แค่เท่านี้นักน้อยไปเบิ่ง
เออ วันนั้นแล้วก็ขึ้นไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งเฮือน
อืมเบิ่งเหรอ
ไปเบิ่งเฮือน
อันเขากำลังเฮ็ดอยู่ จักหน่อยไปแล้วก็บอกเอาลูกเอาเมียมามาเบิ่งเฮือนมาเลือกเฮือนแล้วเฮาก็มันได้ขึ้นเฮือนมาให้เฮาขึ้นเฮือนมาให้เฮานี่ฮะมันมาครบเบิดซุคน
อืม
เฮาก็เลือกเอาอันผู้ใดอีอยู่หลังใดผู้ใดอีอยู่นำผู้ใดสิเฮาก็วันนั้นเฮาก็ขึ้นเฮามัดแขน เอาไฟให้มามัดแขน
มัดแขนคือ
อืมเป็นขึ้นเฮือนใหม่
เออทำไม
เอาลูกปลาห่มเอาลูก
เฮาขึ้นเฮือนใหม่เฮาเฮามัดแขนขึ้นตามฮีตตามคองเขาก็
เราลูก
อย่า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 
โอ้
เฮ็ด
หาเงินม่าน
ลูกอินนกบอกว่าอยู่นำกันหมู่กัน
ไปอัน ไปหาซีนหาหยังกะม่านมาขายได้เงินหลาย
มีลายเป็นฮอตเป็นล้านเป็นล้านเนี่ย
เออ
ก็ว่าไปอยู่ที่อื่นเฮ็ดหยังว่าหมู่นำกันก็อยู่นำกันกินข้าวก็กินข้าวนำกัน
อืม
เราไปหากินก็มาไปหากินก็มาไปหากินก็มานะลูกอีนกบอก
เอาอยากไปก็ไปบ่อยากไปก็อยู่นี่เนาะ
อืม
อืม
อย่าไปให้อาหารกิน
นี่เฮีย ไปไปได้ไปหาของกินได้ของกินแล้วเฮาก็กลับมามานอนอยู่เฮือนเฮา
นอนหุ่นเฮา
เออคันว่าได้ไล่มาเฮาอยากขายเฮาก็ แบ่งไว้กินเฮาแด้เอาไปขายแด้
กินแด้ไข่แด้
เออ ฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมายามเฮาปลูกมันต้นเฮาก็ปลูกมันต้น
ลูกมันต้น
ปลูกมันต้นแล้วแล้วเนาะแล้วแล้วเนาะเฮาอยากไปหากินเฮาก็ไป หากิน หากินได้ของกินเฮาก็หนีมาบ้าน
นี่มา
เออฮอดยามเสียหญ้ามันต้นเฮาแล้วเนาะเฮาก็ไปเสียหญ้ามันต้นเฮาบ่เข้าไปป่าเฮือ
เอา เอาชื่อเอายาหันตาคันนั้นมาฆ่าหญ้าหันตายเลย
โอ้บ่ได้บ่ได้งมบ่ได้
จะว่าจะบ่ได้
อย่าขายหญ้าอื้ออื้ออื้อ
<laughs> ได้แต่ว่าจะบ่ได้
บ่คัน คันคันอีพ่องมอันเอายาฆ่าหญ้าใส่แล้วลูกจิบ่ไปงมนำเลย เพราะว่าลูกลูกแพ้ยาฆ่าหญ้าอืม
ว่าเฮางมอยู่บ้านเลย
มีแต่อีพ่องมเอาผู้เดียวเลย
คาคนเดียวสามคนสี่คนเนาะ เห็นคาคนนึงพุดขึ้นชาย คนนึงคาเลย
โอ
ตายหมด้มา
แล้วจีอันจีเอาเงินซะไปซื้อปั๊มมันเนี่ย
อันชาย <laughs>
เอาเงินซะไปซื้อปั๊ม
เอาบุหลอดมาแกะละลูกนี่
เออชื่ออันบอกอีลูกอันอีลูกซื้อ
นั่นเด็ แม่นกไทย
บ่อีลูกก็บ่มีอีกอีลูกก็บ่มี
เนื้อบอกกันอีลูกชาย
บ่บ่หาลิ้นยาฆ่าหญ้าน่ะเฮาเฮ็ดอันมันต้นนี้บ่จำเป็นต้องเอายาฆ่าหญ้าพวกลูกเฮ็ดมาสองสามปีอันลูก อีนกนี้กับอันไอ้ผู้นำเอากันก็บ่ได้ค่าหญ้าเอากันมาเฮ็ดสวนมันต้นก็บ่ได้ค่าหญ้ามีแต่หากันหญ้าขึ้นมาได้เฮาก็ห่างห่างบัดมันต้นเฮางามขึ้นมันก็หญ้าก็บ่ขึ้น
อ้าวแกะแล้ว
อันค่าก็ได้ค่าก็ได้
คันเฮาอันใช้ยาฆ่าหญ้านี่เฮามักเจ็บมักเป็นดุ
เอาปืนช่องเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
ไปแล้ว
โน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 
นึกว่าเห็น
เสร็จแล้ววะ ไปซอกน้ำอาบไปเฮียเอาน้ำสะอ้างนะมันอาบลิ้นนะไป
แกะเสื้อ
ปิดน้ำก็บ่ออกซ้ำ
ปืนชง
อืม
บ่มีน้ำซ้ำ
หากันไปเปิดแล้วนี่
ก็ไปเปิดที่
บอก
ได้เปิดดูก็
โซ ไปเปิดที่เช้านี้
โอ้
ไปฮอดลุ่มเหรอ
เอ้
ไป
ง่าย
ย
ไปเบิ่งแม่หันน้อง
เอามันลงมาไหม
โซหาน้ำหาฮ้อนอาบน้ำ
อือ
น้ำห้วนเนาะ
<laughs>
น้ำก็บ่มีน้ำก๊อก เฮ็ดอยู่นี่ก็มันบ่มีน้ำตีมีน้ำอยู่นี่ คืนหน่อยหนึงก็ อับหมดเลยน้ำแห้ง
เออ จักหน่อยแล้วก็ได้ปลูกมันเนาะลีเนาะ
ไงตักน้อยก็
มันนั่นน่ะเนาะ มันคือว่าเนี่ย ว่าเรื่องยาฆ่าหญ้านี่ผู้ใดก็เป็นผู้แพ้ยาฆ่าหญ้าสาวนกก็แพ้ยาฆ่าหญ้า
อันนี้นี่มันเม็ด
บ่าวบุญนำก็แพ้
ยันเมายันตาย
บ่อยากให้ลิ้นบ่อยากให้นั้นเฮ็ดสวนมันต้นนี่เฮาก็บ่ได้ไปเฮ็ดทางอื่นแล้วเด้มีแต่เฮ็ดสวนมันต้นเนาะ
อันหญ้าออกมาแล้วก็ทางที่มันพ้นมันนี้ทางปะทางปะทางปะนี่เนาะ
เออ เนาะ ปีกายนี่สาวลีเห็นจิได้ค้าเนาะ
อืม คือติกายสามคนทาง จิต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 ปะ เป็นหมดเขาตายคนเอง
อืม คือว่าในยาฆ่าหญ้ามันเป็นสารเคมี
บักคำน้อยก็บ่มา แต่ละมือแต่ละมือบักคำน้อยก็บ่มาจักดิ
เอ้ยเห็นมันเลยนี่
บ่บ่เห็น
บ่เห็น
บ่
เขาออกไปอัน
มือเหียมือดองสาวลีแล้วบ่มา
แรก
มาเออไปไกลๆพุ่น
เขาบ่มาแล้วไปห้วยน้ำส่งคนนี้โอ้
บ่มาเด
พุ่นเนี่ยโอ้
ม่วนโอ
้ ไปไกลๆบ้านนาแว่นบ้านสิบพันปุ้นแหละ
มัน
บักม่วนม่วนเนาะติ๊กเนาะ
มันบ่ทันมา
บ่หันแล้วบ้านนาแว่นกับบ้านนาควันว่าไปหาเฮ็ดดองอยู่ลำรถสองคนบ่อยู่เนาะบ่มีเงินใจนำเขา
บ่มีเงิน
มันมีเงินเนี่ยอยู่รถฮอดนี่ก็เลยจ่ายให้เขาเลยบ่มีเงิน
เออเออลุก ลุกลุก
มีเงินยากนะ
เออไปอันไปไปซะเกาะบ้านอัน
บ้านสิบฟันบ้านนา
บ้านอัน
บ้านนาแว่นบ้านนาชู
บ้านนาแวนบ้าน
บ้านนาชูงพุ่นโอ้
นั่นหุ่นเออไปหุ่นเราคาถาอัน มื้อนั้นให้คาถามีเงินให้จิจ้างรถมาอันบ่
อืมบ่มี
แล้วอันนี้มันไปไกลเนาะมันไปไกลแล้วบ่ทันได้มา
อืมไปไกล บ่หันมา
เออ เออเออเออ
ลุงสูง ไปเย็นแล้วลูก
เอาเอาสะอ้างปะไว้ให้มันแซ่ลิ้นอยู่หั่นเลย
มันสวะทิม
บ่
โอ
อาบอาบแล้ว
้
เบิดแล้วก็เย็นก็สวะทิม
เอ๊ ตั้ง
เอ้ยอีบุญหลอด
น้ำ อ่างเยอะอันอ่างเยอะอยู่ยาวแหละตักน้ำเต็ม
บ่มาเด้อบ่มาเด้อ บ่หาเข้ากองเด้อขี้ลายบ่นุ่งเครื่องนะเด้อ
ออกคุยแล้ว
ไปเอาเชือกก่อนลูก
มันคนน้อยมันบ่ฮู้แหละบ่ฮู้หยังแหละ
อืม
ไม่ไปเอาเชือกก่อน
เชื่อช่วงไปช่วง
ชี
หากันกินข้าวแล้ว
นี่เลย กินพอนึก
หากันซอกยังกินเด้อ
อ่าลูกยันจีว่ามือ ลง
อืมอีมุกน่ะโนบ่ออกมาจากเทื่อ
มุกมา
มุกก็บ่ออกมาซะ
จักมือสามมือ
ยาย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  ยาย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  ยาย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  นุ่ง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  บ่นุ่งบ่หามาเฮ้เฮ้เฮ้นุ่ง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 
เช้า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 
เฮ้ เฮ้
เช้า
นุ่งเครื่อง แน่แน่แน่ นุ่งไว้นุ่งไว้ น่ะ เห็นกลลงมาให้ละ
นุ่งอะไรนุ่งเชือกกระโปะ
อย่า เบิ่งดู นุ่งเครื่องแล้วฮะ อนุญาตให้เข้ากองแล้วยา
ไม่ใช่คุณมุกคนหรอก
ขี้มูก เช็ดเดี๋ยวโอ้ เหม็นเหม็นมันอ้วยโอ้ เหม็นบติก เหม็นเหม็นมันอ้วยโอ้โน่ <laughs> เขาบอกว่าตัวเองอันเขาได้ให้สลืนใส่โอ้ไอ้บุญรอดเอ้ย
อ้าวเฮ็ด
<laughs> เฮ็ดเด้ เอาเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ เออ เบิ่งแค้วนะเบิ่ง เบิ่งแค้วนะ ป้ามีแค้วหลายแล้วเนาะ อืม เบิ่งนี่เด้ เบิ่ง ยาแค้วหินเบิด มันกินขนม
เป็นกินขนมเป็นชิ้นมือ
เออ บ่ต้องมันกินหลายเอ้ยนกก็ยังบุญมีเอ้ยนกซิจีได้หากินหลาย แต่โดนๆหาเทื่อนึงบุญมีก็ได้
โดน
อืม เว้ยหนอฮอนบ่มีน้ำอาบก็
อืมแฮไปอัน น้ำนั้นเฮาเฝ้าเอาก่อน เสียบอันนั้นหันก็บ่ได้หั้นนะ เอาได้ย่างมาก็บ่ได้คือเก่าอืม
เนี่ย คิด
มึงดูเฮ้เฮ้เฮ้เฮีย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 เฮ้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  บ่เอาบ่เอาบ่เอา
เชื่อ
บ่มักบ่มักอึเมื่อป้าแหละอึอึเมื่อป้าก่อนเด้อ อ่ะจังซั่นเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาวนกก็จะได้เบิ่งเกี่ยมข้าวเกี่ยมน้ำไปให้ เบาวัดกับพ่อบุญไทยก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวสาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะเฉพาะคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี
มันนุ่ง